ที่เวทีมวยชั่วคราวหน้าที่ว่าการอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา
สะดวกที่ไหนไปที่นั่นครับอย่าลืมนะฮะพระนครศรีอยุธยาวันนี้ คลองสวนภูรีสอร์ททางด้านประธานดิ่งจัดมวยไทยรากหญ้าให้โอกาสเยาวชนต้นกล้าพันธุ์ดีนี่ฮะสนับสนุนนะเราได้ผู้ใหญ่ใจดีแบบนี้แหละครับมวยไทยเราเจริญแน่นอนครับ บนเวที ฮุกซ้ายตัดเข้าไปหน้าเต็มๆแล้วครับ
จะครบ5ยกหรือเปล่าครับ ดูกันแบบเต็มอิ่มเต็มอารมณ์เลยนะครับให้รู้ผลกันไปเลยครับ5ยกครับนี่เป็นคู่ที่5ของวันนี้ วันนี้ก็ดุดันหน่อยครับมวยครับมีน็อกกัน2คู่นะครับ ตัดล่างอายับซ้ายครับ ยังไม่เคยชกกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง
น้องน้องมวยบนเวทีนี่รู้นะครับว่าจะชก5ยกครับแต่พอรู้ว่าได้ออกทีวีนี่ใส่กันเลยครับไม่ต้องรอกันเลยครับ
มีโอกาสต้องฉายเลยครับ ต้องฉายต้องโชว์ เพื่อนฝูงดูเยอะครับ ถ้าชนะแล้วก็มาฮีโร่เลยครับกลับบ้านครับ ในสังกัดของเกียรติเพชรตรงนี้ครับ ศึก PPTV เกียรติเพชร SKS Super Fight ครับทุกวันเสาร์ 14:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
เร่งกันเหลือเกินครับ เดินเปิดเกมครับ เจมส์ศักดิ์ เจาะขาครับ เอาหมัดขวาบน เจอเข่าซ้ายครับเอาสับมาครับ มัจฉานุ ยอมที่ไหนล่ะครับเอาแล้วพยายามจะขวางโต้ เตะขาไม่โดน
เอาครับวนออกมาครับ ขยับตัดล่างครับ ทางด้านเจมส์ศักดิ์จะกระโดดปักศอกครับเจอเตะตัดล่างครับ ซ้ายครับของทางด้านมัชชานุ
พันกันนะครับ เจาะยางครับ ทางด้านเจมส์ศักดิ์นี่เอามาครับ มัจฉานุมีศอกครับฉวัดเฉวียนเฉียวไปเฉียดมา โอ้มีดีคนละแบบแล้วครับเหลี่ยมเข่า ฝ่าไปเรื่อยๆครับต้องบริหารกำลังเหมือนกันเพราะว่าต้องชกกัน5ยกนะครับ
ต้องเพื่อหนัก ผ่อนหนักผ่อนเบาครับ โดนขาเอาแข้งซ้ายครับ ซ้ายหน้าครับ ซ้ายหน้าครับมัจฉานุ เนี่ยครับลูกหลานจากถิ่นเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์ครับแล้วมาโตอยู่ที่นี่ จังหวัดจันทบุรีครับ จากทีบครับมัจฉานุ เจมส์ศักดิ์ก็รับไปเยอะนะครับ คืนบ้าง
จังหวะยืนห่างครับยืนห่างนี่จะโดนเตะขาก่อนครับนี่ครับขาซ้ายหน้าอ้าวยังไงครับขาซ้ายหน้าชักจะไม่ดีครับมัจฉานุ
ตั้งให้ดีๆฮะหันข้างให้เตะหันหน้าแข้งให้เตะครับ อย่าออกอาการให้เห็นนะครับมวยไทยไก่เดือยนี่ให้อาการคู่ต่อสู้ไม่ได้อ่ะก็ไฟก็โชว์ความแจ่มแล้วครับวันนี้ฮะ ในทีมสอยิ่งเจริญการช่างนะครับ มาเชียร์ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นไม้สางเงินไม้สางคำกอไผ่ อ้าวละครับภาพช้าครับ นี่ฮะยกแรกที่ผ่านมาก็ใส่กันเลยครับส่วนมากครับคิดได้ทำเลย มาครบเครื่องเรื่องมวยไทยมาเลยครับ นี่ฮะ ภาพช้าที่ผ่านมาในยกแรกครับ
ก็ย้ำกันอีกทีครับดูรายการเราจบนี่ใครอยู่แถวแถวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับคลองสวนภูรีสอร์ทครับมีมวยดาวรุ่งให้ติดตามรับชมกันถึง20คู่ด้วยกันครับหรือไม่งั้นพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาครับก็มีเช่นเดียวกันครับกับศึกรักคลองหอยโข่งครับบวกเกตเพชรสัญจรครับ
ยกที่สอง
ที่เวทีมวยชั่วคราวหน้าว่าการอำเภอคลองหอยโข่งครับไปดูกันได้ครับ2รายการดีๆในวันนี้เลยครับ
เอาละครับยกที่2ครับ ดูว่าชก5ยกแต่ว่าจะครบ5ยกหรือเปล่า เพราะว่าทั้งคู่ออกอาวุธกันหนักแรงเหลือเกินครับ พลาดก็จบได้ครับลูกเตะขาเจาะยางแล้วก็ลูกศอกครับ ดูฮะจังหวะของมวยคู่นี้เจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊ส จากปทุมธานีมัจฉานุจากจังหวัดจันทบุรีครับน้ำเงิน
ขยับแม่จะเตะขาเอ้ามา <laughs> เตะขวาคืนมาครับถีบครับมัจฉานุ จะถีบอีกทีหนึ่งครับเจอเจมส์ศักดิ์เตะขา เนี่ยครับเน้นไปที่ขาหน้าของมัจฉานุนี่แหละครับเพราะว่ามันเป็น อวัยวะร่างกายของมัจฉานุที่อยู่ใกล้ที่สุดครับ
เอาครับขยับเข้ามาเตะซ้ายครับเจอตัดล่างอีกแล้วครับ ขยับเข้าไปครับจะต่อยยังไม่ชัวร์ก็ไม่ออกครับถีบซ้ายมาเจอเตะตัดล่างคืนไปครับของเจมส์ศักดิ์
ใช้ได้เลยนะครับคู่นี้ครับน้ำอดน้ำทน จังหวะลีลาอาวุธน้ำหนักนี่ได้เลยทีเดียวครับพลังอาวุธนี่ครับ มีกันโอ้ยซ้ายดีดเลยครับซ้ายหน้าครับ ไม่ธรรมดาฮะนักมวยฮะยกซ้ายหน้าเตะเลยนี่ถือว่า ครบเครื่องเลยครับถีบซ้ายสับศอกไม่ถึงครับ จังหวะได้แต่ว่ายังฮะจังหวะนี้ครับ ป่าจี้เข้าไปครับเจมส์ศักดิ์
พยายามจะเตะขาครับเจมส์ศักดิ์ ถีบมาจะเตะคืนครับไม่โดนอาถีบหลุด ดันออกครับเจมส์ศักดิ์ ใน ยังครับยังไม่ตีกันแบบ 100% นะครับวงใน
วนออกมาครับ ตั้งไว้ครับเตะครับย้ำไปที่เดิมครับ เน้นเป้านี้เลยครับเท้าซ้ายหน้าครับโอ้โหเตะขวาแข้งขวาคืนมาครับมาชานุเจอครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับของเจมส์ศักดิ์ล็อกไว้วงในแล้วยังครับแยกก่อน
โอ้ งานนี้ไม่ใช่งานง่ายแล้วครับซุ่มเจอซ่อนแล้วครับตามภาพที่อาวุธออกมานี่ฮะซุ่มเจอซ่อนแล้วครับ เจมส์ศักดิ์ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับในขณะที่มัจฉานุดูฮะ จังหวะสองก็จริงแต่ว่าต้องมาทำเหมือนง่องแง่งแต่ว่าไปแต่ละเม็ดแต่ละลำนี่หนักแรงเลยครับ
ตีได้ไหมครับตีได้ไหมอ่ะแม่ ยังครับ แยกออกมา ยังเปิดเกมเดินนะครับเจมส์ศักดิ์ครับ เล่นงานขา เนี่ยครับจะเตะทั้งพับนอกพับใน หวดขาครับงัดศอกคืนไปครับดึงหลบครับทางด้านของมัจฉานุ
ถีบซ้ายครับมัจฉานุเตะซ้ายครับ
เสือกาวยาแนวโฉมใหม่ โตโยต้าเคมอเตอร์บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด ปุ๋ยยูเรียตานกปากห่าง ชุดกีฬา กาแฟโฟกัส บริษัทพนมนาคราชจำกัด ค่ายมวยสอวิเศษกิจและพอพิมพ์อ่อน ค่ายมวยสอรุ่งศักดิ์ ค่ายมวยสอราชภูมิ ค่ายมวยสิงห์มาวินและเอออโต้คาร์ออกรถง่ายราคาดีโทร 062 782 4615
อย่าลืมนะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับวันนี้เริ่มน่าจะประมาณ 5-6 โมงเย็นครับที่ พระนครศรีอยุธยาคลองสวนพลูรีสอร์ทมวยไทยรักย่าฮะสนับสนุนให้เยาวชนต้นกล้าของเราได้มีกิจกรรมในการแข่งขันชกมวยเกิดขึ้นฮะ
ยกที่สาม
ต้องขอบคุณทางด้านประธานดิ่งด้วยครับ นี่จัดครั้งนี้ส่วนทางใต้ก็อย่าลืมครับวันนี้ที่ หน้าที่ว่าการอำเภอคลองหวยโขงครับ จบรายการนี้ไปชมกันเลยครับศึกรักคลองหวยโขงบุกเกียรติเพชรสัญจรครับ
คึกคักครับบรรยากาศภูธรนครบาลทุกวันนี้ครับวงการมวยของเรา บนเวทีก็ยก3จะยิ่งคึกคักมากกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะว่าต้องปล่อยของกันให้หมดแล้วครับตอนนี้ เล่นงานคู่ต่อสู้ให้บอบช้ำเพื่อชัยชนะเอาเตะขา
ไปต่อครับขยับเดินครับเจมส์ศักดิ์ครับ มัจฉานุนี่กำลังใจดีครับมีกำลังใจให้หนึ่งกำปั้นครับพี่แกครับ
เอาล่ะครับเห็นไหมแกทำเหมือนอ่อนแอนนะแต่ว่าลูกแข็งแรงเห็นเลยครับ โอ้ตีดีครับจังหวะนี้จับบนครับ ทางด้านเจมส์ศักดิ์มวยไทยนี่ต้องขึ้นบนครับเหลี่ยมเข่า ตีได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ถ้าจับบนนี่ มันถือว่าจับได้สวย จังหวะสองครับ มัจฉานุ
โอ้แทงสายสวยเลยครับ พยายามจะสับศอกขึ้น เนี่ยครับก็เรียนมาว่ามวยเข่าก็ต้องแก้ด้วยศอกเจอเข่าก็ต้องสับศอกขึ้นเอาหมัดขวามาครับเจมส์ศักดิ์ ยึกยักครับมัจฉานุ เตะขาครับแข้งซ้ายโดนหมัดขวา
เอาครับยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับเจมส์ศักดิ์โยกเตะตัดล่างหมัดคืนไปก็ยังไม่โดนครับมัจฉานุ ขยับขยับยังไงดีครับแม่ก็เน้นเตะคือเตะแค่ตรงขาอย่างเดียวครับเจมส์ศักดิ์ครับเลยกว่านั้นแกไม่เตะครับ
ก็ถือว่าชกกันดีครับเกมรุกเกมรับครับ เป็นดาวรุ่งเลยฮะ ดาวรุ่งแห่งอนาคตของศึกเกียรติเพชรเลยทีเดียวครับ ดูฮะต่อยหมัดขวาโอ้ย ว่าเป็นรถกระสายหน่อยแล้วกลางถนนเลยครับ
<laughs> สายครับแต่ก็ยังอยู่ ครับยังอยู่บนถนนครับไม่ได้ตกข้างทาง เดินเข้าหานะครับเจมส์ศักดิ์เตะไม่โดนครับโดนแข้งซ้ายของมัจฉานุ เจมส์ศักดิ์เตะขวาครับโอ้โหขวาแล้ว ขวาไปอีกทีหนึ่ง มัจฉานุยังไงครับ ยังไงดีเอาถีบเอาไว้ครับมัจฉานุ เจมส์ศักดิ์เดินแทงขวา
ไปครับถีบซ้ายครับ ขยับขยับขวาไปครับของเจมส์ศักดิ์ครับขวาขึ้นมาครับมาชานุครับ แม่ดูเหมือนจะหมดแต่ก็มีฮึดอยู่ตลอดครับโดนตัดลำตัวหมัดเข้าไปผลักออกครับซ้ายครับยัดเข้าไป
โอ้โหเอาคืน หนักแน่นเลยครับทุกช็อตเลยครับ เจมส์ศักดิ์จี้เข้าไว้ครับดูฮะแกสร้างจังหวะออกอาวุธน่าติดตามครับต่อยได้น่ารักครับเด็กคนนี้
ออกไม่ออกครับเตะขวาครับ เจมส์ศักดิ์เอาหมัดขวาไป มัจฉานุก็พยายามเตะขาครับ
อาวุธครับ ยังคงให้กำลังใจครับ อยู่ดูคู่ที่5กันต่อครับโอ้โหจังหวะภาพช้าครับนี่ครับอย่างที่พี่แกะบอกครับมีแกว่งเครื่องสายเล็กน้อยครับ แต่ก็ยังอยู่ครับแล้วก็หลังๆเนี่ยมีจังหวะต่อยหมัดแล้วก็เตะซ้ายคืนได้แบบชุดใหญ่ๆเหมือนกันครับทางด้านเจมส์ศักดิ์
เนี่ยครับ สีหน้าแววตาระบบหายใจก็ ไม่ได้ โหยซะทีเดียวครับ ยังอยู่ในขั้นดีเลยทีเดียว แหมพอเห็นคุณสมิงขาวเดินผ่านเมื่อสักครู่นี้ก็เลยทีเดียวก็มาครับ
ครับผม
มาทีด้วย
ที่นี่ชมกันยาวแล้วครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเที่ยงยันเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่คุณป๋องบอกถึงทุ่มเลยนะ
ถึง1 ทุ่มครับ
ไม่ต้อง
ยาวๆเลยครับ
มาปักหลักที่นี่ได้เลยครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
ทุกวันเสาร์นะครับ
ครับ
ยก ที่ 4 ครับ สู้กันต่อครับนี่เป็นมวยดาวรุ่งครับก็เปิด โอกาสให้น้องๆเหล่านี้ได้โชว์ผลงานครับโอ้ยปักศอกปักศอกสับศอกขวาครับมัจฉานุ พยายามจะเสียบซ้ายเสียบซ้ายอ้าวฮึดขึ้นมาฮึดขึ้นมา
เอาครับตีครับวงในครับตีอีกทีครับ ตีมาตีคืนครับ ยังครับยังเกิดอะไรก็ได้ครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นไปได้หมดครับ
เป็นเกมเร่งครับยก4ที่เกียรติออกอาวุธไม่ได้นะครับซ้ายไปครับมัจฉานุ ซ้ายอีกดอกหนึ่ง เตะแล้วถอยฮะ แต่เจมส์ศักดิ์นี่ก็นี่ฮะเตะแล้ว ปลายครับขวาซ้ายมา คนละทีครับคนหนึ่งขวาหลังคนหนึ่งซ้ายหน้าฮะอ้าวขวาหลังบ้างครับ ขวาหน้าครับซ้ายหน้าฮะมวยขวาเจอมวยขวา
สายหน้าไม่โดนครับมัจฉานุ เจมส์ศักดิ์เตะขวาโอ้โหเสียงดังเพี้ย เตะได้สวยเลยนะครับ มัจฉานุก็บังไม่ทันครับคนหนึ่งเตะคนหนึ่งต่อยจะเติมด้วยแข้งก็หลุดไปครับ
หลุดไปครับ สู้กันต่อครับเตะขวาบล็อกได้ครับ มัจฉานุ ซ้ายขึ้นไปครับถีบซ้ายอีกทีครับ ต้นทำท่าเจ็บขาตอนนี้นี่ เอาขาที่เจ็บนี่ถีบแล้วก็เตะด้วยครับ
อ๋อคุณบอล่อปลาได้ดีเหลือเกินครับ แต่จะนำโชคนำชัยให้ตัวเองได้หรือเปล่า เพราะปลาไม่ลงบ่อนะคุณปอง <laughs> ดูต้องเดินเองแล้วครับตอนนี้มัจฉานุ
พยายามเตะขาครับมัจฉานุ ต้องสร้างความแตกต่างในเกมครับ ถีบซ้ายครับ เตะครับซ้ายหน้าของเจมส์ศักดิ์ ขวาครับเจมส์ศักดิ์มัจฉานุออกซ้ายหน้า ซ้ายไม่ถึงครับเจมส์ศักดิ์ครับมัจฉานุ พยายามโยกสร้างจังหวะ ซ้ายหลุดขวาก็หลุด
โอ้หลุดแล้วนี่ครับแข้งขวามาครับของเจมส์ศักดิ์ครับ ค่อยๆขยับเข้าไปครับเตะตัดล่าง ซ้ายมาหลุดครับพยายามที่จะเขี่ยครับทำลายจังหวะซ้ายอีกทีครับซ้ายขึ้นไปนี่ก็หลุดเหมือนกันครับ
เป็นมวยคล้ายๆกันแหละครับก็เลยต้องชิงจังหวะกันอย่างนี้ครับ นี่ฮะบีบเกมให้ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเข้ามาแล้วครับ ต่างฝ่ายต่างก็บีบกันนะนี่ฮะเตะไม่โดนสักทีครับเอาจับดอกนี้ฮะ ไม่ได้อาวุธอะไรแต่ว่าเสียหลักเองครับเจมส์ศักดิ์พอโดนจับขาครับ มาโอ้ยบรรจงแล้วครับ เจาะไปข้างล่างง้างให้เห็นเลยครับง้างมาแต่ไกลจับตัดอีกโอ้ย
ได้เฮเลยครับ ขึ้นก้านคอครับแกเตะล่างอยู่ตั้งนานครับก็เผลอไม่ได้เหมือนกันเจ้าเล่ห์พอตัวครับมัจฉานุแต่ว่าเจมส์ศักดิ์ไม่สนครับนี่ครับเตะไม่สูงเตะบริเวณขอบกางเกง หมดยก
บงตันอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่เอาพระเอกทางเหนือตั้งเลยครับมาวินศูนย์กลางห้วยต้อมเจอเงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองชูเพชร แอสสันป่าตองจากเชียงใหม่เจอพันศักดิ์ววันทวีพร้อมมวยดีเต็มรายการแล้วครับ26 มิถุนายนนี้ชมฟรีกับรายการมวยช้างมวยตะเกียรติเพชรสัญจรวันต่อต้านยาเสพติดโลกครับ
ส่วนวันนี้ครับศึกรักคลองหอยโข่งนะครับบวกเกียรติเพชรสัญจรครับที่เวทีมวยชั่วคราวหน้าว่าการอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับเจอกับเพชรตาปีพียูผ้าใบครับแล้วก็ใกล้ๆจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็ไปดูครับคลองสวนภูรีสอร์ทครับจัดโดยประธานดิ่งครับมวยดาวรุ่ง20 คู่ด้วยกันครับวันนี้เช่นเดียวกันครับ
ยก5ครับยกสุดท้ายครับ เดินเร็วขึ้นนะครับยกนี้มัจฉานุ พยายามจะตีเข่านะครับแต่ว่าเจมส์ศักดิ์ ลักษณะการจับของเจมส์ศักดิ์นี่ถือว่าจับได้ดี
อ๋อลูกแข็งแรงครับ เหวี่ยงลมมาเจมส์ศักดิ์อยู่ข้างล่างฮะเร่งเกมแล้วครับสับศอกมัจฉานุ ดูฮะ นี่ฮะเสียงเชียร์เสียงเฮมา เร่งได้ไหมครับผ่านไหม นี่คือบรรยากาศฮะคู่สุดท้ายวันนี้ได้ชมกัน5ยกเต็มๆเลยครับเอ้า เร่งเร็วขึ้นแล้วครับมัจฉานุ
นะใส่เต็มที่แล้วครับไม่ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดกำลังไว้เดินกลับบ้านครับนั่งรถกลับอยู่แล้วครับมีคนขับให้ด้วยครับเพราะฉะนั้นมีแรงเท่าไหร่ใส่ให้หมด โอ้ยดักแทงเอาสับขวาครับมัจฉานุ ตีเข่าขวาไปเจมส์ศักดิ์ก็ตีขวาคืนครับซ้าย
ไปครับ ขยับมาแยกมาครับ เร่งต่อครับ ทางด้านมัจฉานุซ้ายหลุดครับเจมส์ศักดิ์ เดินเข้าไปยังไงครับ ผ่อนครับออกมาผ่อนบ้างครับมัจฉานุ อาจจะแตะนัวไม่ครับไม่ยอมแตะด้วยครับยังไม่ยอมสงบศึก ขยับขยับยังวนออกมา เสียบเข่าครับทางด้านมัจฉานุ
เจมส์ศักดิ์นั้นใจเย็นแล้วครับ โอ้ ยกแล้ววิ่งมาชนเลยครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับเจมส์ศักดิ์ดักเอาไว้ครับ กับนี้กับดักนี้ไม่พลาดเลยครับ ชื่นชมแล้วครับหัวจิตหัวใจของทั้งคู่ฮะเต็มสูบเต็มร้อยแล้วครับพยายามจะแตะนวมมัจฉานุบอกไม่ขอแตะด้วยครับ ไม่แตะก็โดนไปหนึ่งทีครับซ้ายหน้า
ไปครับ ขยับซ้ายครับ ซ้ายคืนไปเหมือนกันครับ วนออกมา ตีเข่าครับวงในตีครับ
อนาคตบอกได้เลยว่ามีอนาคตทั้งสองคนแล้วครับ สู้กันเต็ม5ยกโชคดีจริงๆครับได้ชกถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศครับคู่นี้ฮะมุมแดงจากปทุมธานี น้ำเงินจากจังหวัดจันทบุรีครับนี่คือเจมส์ศักดิ์ครับ กรรมการวิวัฒน์บุญยังครับบนเวที ดูคะแนนก่อนครับ จะไปทางไหนครับ จบคู่นี้แล้วเราก็ปิดท้ายกันที่มิสเตอร์ป๋องฮะปิดท้ายรายการ มุมแดงครับ เจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป โอ้ติดตามผลงานนี่คือยอดมวยแห่งอนาคตของศึกเกียรติเพชรครับ